ซีนที่เหลืออยู่จำนวนน้อยนะครับกับปริมาณของ ประชาชนที่มีความต้องการมาก ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องพยายาม
อือฮึ
balance ในการที่จะจัดวัคซีนให้ เพียงพอกับประชาชนที่ลงทะเบียนไว้กับทางโรงพยาบาลมหาราชและก็ระบบหมอพร้อมนะครับจริงๆแล้วทางโรงพยาบาลมหาราชเองเราได้ทำ
อือฮึ
Website ที่เป็นเรื่องของแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับมหาราชพร้อมไว้ตั้งแต่วันที่สี่
อืม
เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วโดยระบบนี้ได้ run หรือว่าได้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 จัดการลงทะเบียนเนี่ยเคียงคู่กับระบบของหมอพร้อมนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าความต้องการของประชาชนที่ต้องการวัคซีนเนี่ยมีค่อนข้างสูงมากนะครับตอนนี้เนี่ยปัจจุบันระบบมหาราชพร้อมเนี่ยซึ่งเรารับลงลงทะเบียนวันละ สองพัน คนมีคิวเต็มไปจนกระทั่งถึงวันที่สี่สิงหาคมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีประชาชนที่รอวัคซีนกับโรงพยาบาลมหาราชพร้อมเนี่ย
โอ้
เอ่อประมาณเกินแสนคนนะครับนี่คือช่องทางที่หนึ่งช่องทางที่สองที่เราเตรียมไว้เนี่ยก็คือในเรื่องของการลงทะเบียนแบบองค์กรครับเนื่องจากว่าเวลาเราลงทะเบียนแบบองค์กรเนี่ยมันจะต้องคีย์ข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยทำการจัดการที่เรียกว่า white list นะครับเป็นการส่งชื่อขององค์กรมาซึ่งเราก็เรียงตามลำดับของคนที่มาก่อนและก็เรียงลำดับตามความสำคัญที่เขาเสี่ยงต่อหน้างานนะครับเช่นถ้าองค์กรที่เขาเสี่ยงต่อหน้างานเยอะๆเจอผู้คนเยอะๆนะครับแล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนไข้ด้วยตรงกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะจัดการให้ความความสำคัญมาอันดับต้นๆก่อนนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์ของวัคซีนเนี่ยมีค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราต้องจัดการให้คนที่ลงทะเบียนกับหมอพร้อม ที่ทางของมหาราชนะครับแล้วก็ในเรื่องของ Website มหาราชพร้อมเนี่ยเอาให้เรียบร้อยก่อน
อืม
โดยปกติตอนนี้เนี่ยเราจึงรับคน ประชาชนเนี่ยที่มาฉีดได้วันละประมาณ สามพัน คนครับ
อืมคุณหมอแล้วตอนนี้รัฐบาลกับกับสบคมาเปลี่ยนการจัดระบบวัคซีนใหม่เนี่ย โคราชเนี่ยค่อนข้างจะไม่อยู่ในข่ายที่ได้วัคซีนเยอะเพราะตัวเลขของผู้ติดเชื้อมันเป็นเลขตัวเดียว อันนี้จะมีผลไหมครับ
จริงๆผมคิดว่าต้องต้องมองหลายๆประเด็นหลายๆจุดนะครับก็คือว่าอันที่หนึ่งเนี่ยคือ ผมคิดว่าเรื่องของการระบาดในพื้นที่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญข้อที่หนึ่งข้อที่สองคืออย่าลืมว่าเมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยโคราชเราเองก็เป็นจังหวัดที่เป็นสีแดงเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเป็นเพราะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยท่านวางกฎเกณฑ์แล้วก็การเข้มแข็งของระบบสาธารณสุขของเรานะครับทำให้ประชาชนพี่น้องหลายๆท่านเนี่ยที่ค้าขายเนี่ยก็บ่นบ่นกันไปเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามทำกันมานะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นผลดีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะต้องคิดว่าเรื่องของการระบาดพื้นที่อย่างเดียวเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญในการที่จะต้องได้รับวัคซีนแต่ผมคิดว่าการที่เราจังหวัดพยายามทำตามกฎเกณฑ์แล้วให้มันดีเนี่ยแล้วก็ประชาชนเนี่ยอยู่ในความลำบากแล้วก็ความตึงมากกันขนาดนี้นะครับผมยังคิดว่าการรับวัคซีนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งคือในข้อสองที่สบคเขียนไว้ก็คือว่า ถ้าจังหวัดไหนมีระบบการจัดการวัคซีนที่ดี อันนี้ก็เป็นอีก keyword สำคัญอีกข้อหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือระบบของจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นที่เซ็นทรัลไม่ว่าจะเป็นที่เดอะมอลล์ซึ่งตอนนี้สองที่เนี่ยเป็นสองสถานที่ที่ run ระบบไปอย่างเซ็นทรัลเองเนี่ยเราก็ที่ของโรงพยาบาลมหาราชเนี่ยเราทำได้วันละประมาณ เจ็ดพัน คนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่านี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันมันมันคงไม่ใช่แค่จังหวัดที่ระบาดและจะได้วัคซีนไปเยอะที่สุดแต่ผมคิดว่าจังหวัดที่มีความพร้อมจังหวัดที่เตรียมระบบในการจัดการวัคซีนที่ดีแล้วก็จังหวัดที่พร้อมจะให้บริการประชาชนได้มากและเร็วเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างสำคัญนะครับที่จะทำให้จังหวัดนครราชสีมาของเราครับได้รับวัคซีนมาไม่แพ้กับจังหวัดอื่นๆครับ
หมอคำถามที่คุณหมอเจอเวลาไลฟ์สดคือ เขาพูดถึงแต่ชิโนแวคกับ